เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ พร้อมกับสร้างบารมี เราเคยสังเกตไหมว่า ทำไมบางคนนั้น เขาจึงประสบความสำเร็จในชีวิต และมีชีวิตที่ดี บางคนมีบารมีมาก มีคนรักใคร่ ชื่นชมยินดีในความสำเร็จของเขา ซึ่งจริงๆแล้วเราทุกคนสามารถที่จะสำเร็จได้ และสร้างบารมีให้กับตัวเองได้ หากว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำ ลองมาดูกันว่า เคล็ดลับที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ พร้อมกับการสร้างบารมีไปด้วย มีอะไรบ้าง 1. ความรู้สึกท้อแท้ หรือท้อถอยก็ดี ความรู้สึกสิ้นหวังหมดหวังก็ดี มันสามารถจะเกิดขึ้นได้เสมอกับจิตใจของเรา แต่เมื่อความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว ก็ให้คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตใจ ที่ยังไม่ได้มาตรฐาน ที่ยังไม่มีบุญ ที่ยังไม่ถึงขั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ติดตัวมาหลายภพหลายชาติ แต่ให้คิดเสียใหม่ว่า ความรู้สึกทั้งหลายเหล่านี้ มันคือพลังงานที่จะช่วยบ่มเพาะ ช่วยให้เราเกิดพลังปัญญา เกิดกำลังใจอย่างสูงสุด เพื่อให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง 2. การที่เราจะได้อะไร หรือจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แบบง่ายๆนั้น มันย่อมไม่มีสำหรับเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีขึ้น และที่จะได้มานั้น จะต้องใช้ความอดทน ความภาคเพียร ความพยายามอย่างมาก พร้อมกับใช้สติปัญญาอย่างสูงสุดเข้าแลกเสมอ ถึงจะได้มันมา 3. เส้นทางที่เราเดินนั้น เต็มไปด้วยขวากหนาม เต็มไปด้วยก้อนหิน เต็มไปด้วยก้อนกรวดที่แหลมคม เต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหานานับประการ บนเส้นทางที่เราเดินนั้น ไม่ได้ปูด้วยพรม หรือโรยด้วยกลีบดอกไม้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจะต้องเดินด้วยความระมัดระวัง และมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา 4. ความสะดวกสบายสำหรับชีวิตเรานั้นย่อมไม่มี อย่าได้คิด อย่าได้โหยหา อย่าแสวงหาในความสะดวกสบาย เพื่อจะนำมาปรนเปรอเสพสุขเป็นเด็ดขาด เพราะเมื่อเราคิดเช่นนั้นเมื่อไร เราก็จะได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อนขึ้นมาทันที แต่จงมีชีวิตอยู่อย่างปกติอย่างมีความสุข ในสิ่งที่มี สิ่งที่ได้ สิ่งที่เป็น ในความไม่สะดวก ส่วนความสบายนั้น ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร 5. โลกก็ส่วนโลก เขาก็ส่วนเขา เราก็ส่วนเรา จะนำมาเปรียบเทียบเทียบเคียงกันคงไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของคนละบุญ คนละวาสนา คนละบารมี เป็นเรื่องของคนละความสามารถ และคนละโอกาส จะให้เราดีเท่าเขา จะให้สำเร็จเท่าเขา จะให้ได้เท่าเขานั้นคงเป็นไปไม่ได้ แต่จงพอใจในสิ่งที่ตนได้ ในสิ่งที่ตนมี และในสิ่งที่ตนเป็น 6. ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่จะทำให้เราพบกับความเสื่อม ความชิบหาย ความเดือดร้อนได้ นอกจากจิตของเราเอง ที่คิดผิดหลงผิด เพราะจิตที่คิดผิดหลงผิด นั่นคือ เหตุที่ทำให้เราพบกับความเสื่อม ความชิบหาย ความเดือดร้อน คือจิตที่ไม่เชื่อในบาปบุญคุณโทษ จิตที่ไม่เชื่อในเรื่องกรรมเวร จิตที่ไม่เคารพในพระธรรมคำสั่งสอน จิตที่วิ่งตามอารมณ์ของกิเลส จิตที่มากด้วยมานะ ตัณหาทิฏฐิ แบบนี้แหละคือจิตที่คิดผิด จิตที่หลงผิด 7. ชีวิตของเรามีอยู่เพียงแค่วันเดียวเท่านั้น พรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเรา และในวันเดียววันนั้น คือวันที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา ลมหายใจที่เราหายใจเข้า และหายใจออกนั้น คือพลังงานที่เราเลี้ยงชีวิตเอาไว้ เพียงเพื่อให้คิดดี ทำดี พูดดีเท่านั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์อื่นใดทั้งสิ้น 8. การกระทำทุกๆการกระทำ ทุกๆคำที่พูดออกไป แม้แต่จิตที่คิดด้วยก็ตาม จงให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุข แก่เทวดา และมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย และเมื่อคิดแล้วทำแล้วพูดแล้ว ก็จงอย่าได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น จงมองให้เห็นแม้กระทั่งภาพที่เรากำลังหยิบยื่นไป เมื่อเขารับไป แม้ได้ไม่กี่วินาที แล้วเขากลับมาด่าเราเสียหายหาย ก็จงอย่าได้เสียใจ อย่าได้น้อยใจในความดี ที่เราได้ทำไปแล้วเป็นอันขาด เพราะเมื่อเราเสียใจเสียดาย หรือไม่พอใจ มันจะเป็นเหตุให้บุญบารมี คุณธรรมของเราเสื่อมได้หมดได้ หรือหายไปได้ 9. ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราทำลงไปนั้น อย่าได้หวังว่าจะมีใครเห็นดีเห็นงามด้วย หรือจะรอใครมาให้กำลังใจเราเป็นเด็ดขาด แต่ทุกขณะจิตควรน้อมนึกถึงแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์เท่านั้นพอ เพราะเมื่อเราคิดถึงท่านเหล่านั้น เราจะได้รับพลังอันบริสุทธิ์จากท่าน 10. ความเพียรเท่านั้นจะเป็นตัวสำเร็จ นอกจากความเพียรแล้ว อะไรก็ช่วยเราไม่ได้ แม้จะไม่เห็นฝั่งก็ยังว่าย นั่นคือหัวใจของนักสร้างบารมี ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง 11 สิ่งที่เราทำลงไปนั้น จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม จงอย่าได้ไปกังวลกับมัน จงพยายามทำให้ดีที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด ถึงมันจะไม่สำเร็จในชาตินี้ ชาติหน้าก็ต้องสำเร็จ เพราะงานทุกๆงานจะต้องใช้ความภาคเพียร ความพยายามทั้งสิ้น ตัวงานก็คือครูคืออาจารย์ คือพระธรรม ที่จะคอยสอนคอยแนะนำเรา เพื่อให้เกิดปัญญาได้เป็นอย่างดี 12 ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมไม่เป็นไปดังใจปรารถนา ย่อมไม่มีอะไรที่แน่นอนเสมอไป ย่อมไม่มีการได้อะไรที่ได้มาเปล่า โดยไม่ต้องลงแรง นอนนั่งอยู่เฉยๆ ไม่ก้าวย่อมไปไม่ถึงเป้าหมาย ดังนั้นเส้นทางในการสร้างความสำเร็จ สร้างบารมีให้กับตัวเอง เราจะต้องตั้งใจลงมือทำอย่างจริงจังครับ